ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะฮะในวันจันทร์นะครับที่ 27 กันยายนนะครับ2564นะฮะก็ ปกติผมก็จะไม่ค่อยที่จะ แต่งตัวเต็มยศแบบนี้เท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้พอดีมันมีศาลนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเราจะต้อง เดินทางไปในช่วงบ่ายนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่อุดรธานีนะฮะก็เป็นคดี หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่ง ฝั่งเราเป็นฝ่ายจำเลยนะครับ บ่ายนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับซึ่ง นะครับเมื่อมันเป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะฮะเราเป็นจำเลยนะครับ เราก็ ทำได้อย่างเดียวก็คือซักค้านพยานโจทก์นะฮะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคดีที่ เราไปเนี่ยมันเป็นคดีอาญาที่ ราษฎรเขาไปโจทก์ฟ้องเองคือเขาไม่ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์นะฮะ เขาก็ให้ทนายยื่นคำร้องโทษครับยื่นคำฟ้องตรงต่อศาลเลย นะครับทีนี้พอทนายยื่นคำฟ้องเองเนี่ย มันก็จะมีในชั้นนี้ซึ่งเรียกว่าชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี่แหละนะฮะ ก็เป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับศาลนะครับก็คือว่า ตัวโจทก์เนี่ยเขาก็ต้องแสดงพยานหลักฐานให้ศาลเชื่อให้ได้นะครับว่าคดีของเขามีมูล นะครับเพื่อที่ศาลจะได้ประทับรับฟ้องต่อไป นะซึ่งมันก็จะเข้าหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันวันนี้แหละนะครับว่า ในคดีอาญาเนี่ย มันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องแจ้งความร้องทุกข์เสมอไป นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้ว่ากัน นะฮะที่มาว่ากันต่อนะครับว่าในคดีอาญาเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นหรือเปล่านะที่ จะต้องไปโรงพักต้องไปแจ้งความร้องทุกข์เสมอไปนะครับซึ่ง ผมก็บอกได้ตรงนี้เลยนะครับว่าในคดีอาญาเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราเป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ เราเนี่ยนะครับเลือกได้นะฮะเลือกได้นะครับว่า เราจะไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับที่สถานีตำรวจนะครับ เพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยทำคดีให้เรา นะฮะเมื่อพนักงานสอบสวนทำคดีให้เราเสร็จเนี่ยเขาก็จะสรุปสำนวนนะครับแล้วก็ส่งไปยังพนักงานอัยการเพื่อให้พนักงานอัยการเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาแล้วคุณไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยนะครับ โจทก์ที่จะฟ้องคดีให้คุณก็คือพนักงานอัยการนะครับแล้วคุณก็จะเป็นผู้เสียหายนะครับคุณก็จะเป็นผู้เสียหายนะครับ แต่อีกหนึ่งวิธีนะครับเนี่ยครับที่เราไปกันวันนี้ก็คือมันเป็นวิธีที่เรียกกันง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าฟ้องตรง นะฟ้องตรงฟ้องตรงก็คืออะไรฟ้องตรงก็คือว่าเมื่อคุณตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยนะฮะคุณไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจครับนะครับไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนครับแต่คุณเนี่ยนะครับไปติดต่อให้ทนายความเนี่ยยื่นคำฟ้องให้คุณเองโดยตรงต่อศาล ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้ นะฮะบอกเลยว่าคดีอาญาเนี่ยให้ทนายฟ้องตรงก็ได้แต่ นะครับถ้าให้ทนายความเป็นผู้ยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้ามันเป็นกรณีที่คุณไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน มันจะผ่านการกลั่นกรองจากพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จนะฮะสรุปสำนวนเสร็จเขาก็จะส่งไปที่พนักงานอัยการ ถ้าพนักงานอัยการเห็นว่ายังมีส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือว่ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย เขาก็จะ ให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่ม นะสอบเพิ่มจนกว่าที่สำนวนนั้นเนี่ยมันจะ สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ พนักงานสอบสวนก็จะพนักงานอัยการก็จะยื่นคำฟ้องต่อศาลแล้วก็พนักงานอัยการก็จะเป็นโจทก์คุณก็เป็นผู้เสียหายนะฮะแต่ถ้าเป็นคดีที่ราษฎรฟ้องเองหรือคดีที่ราษฎรให้ทนายความเป็นผู้ยื่นฟ้องให้เนี่ยฟ้องตรงเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่มีการกลั่นกรองเหมือนตอนที่พนักงานสอบสวน ส่งสำนวนส่งอัยการแล้วอัยการกลั่นกรองอีกทีแล้วค่อยฟ้อง เมื่อมันไม่มีการกลั่นกรองกฎหมายเขาก็เลยบัญญัติครับว่าถ้าจะ ฟ้องเอง หรือฟ้องตรงเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งซึ่งเรียกว่าการไต่สวนมูลฟ้อง ซึ่งเราจะไปวันนี้แหละนะครับ การไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะฮะในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับศาล นะครับ คนถูกฟ้องเขายังไม่เป็นจำเลยนะฮะ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี่บอกเลยว่าผู้ถูกฟ้องยังไม่เป็นจำเลยนะครับเขาจะเป็นจำเลยก็ต่อเมื่อ ไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้วศาลเห็นว่าคดีเนี่ยนะครับมีมูล พอคดีมีมูลเสร็จศาลก็จะประทับรับฟ้อง เมื่อศาลประทับรับฟ้องเมื่อไหร่ปุ๊บตรงนั้นแหละครับผู้ถูกฟ้องเขาถึงจะเป็นจำเลย นะฮะแต่ตราบใดที่ศาลยังไม่ประทับรับฟ้องนะครับผู้ถูกฟ้องเขาก็ยังไม่ตกอยู่ในฐานะจำเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดง่ายๆคือชั้นไต่สวนมูลฟ้องคือชั้นที่เป็นการกลั่นกรอง ว่าคดีที่โจทก์นำมายื่นฟ้องเนี่ย มันมีมูลจริงหรือไม่ ถ้าศาลเห็นว่าคดีมีมูลพอที่จะประทับรับฟ้องไว้ได้ ศาลก็จะประทับรับฟ้องและทำให้ผู้ถูกฟ้องตกในฐานะจำเลย และเมื่อเขาเป็นจำเลยนะครับเขาก็ต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีต่อไป นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เราก็จะไป นะครับเราไปวันนี้เนี่ยนะครับเราตกเป็นจำเลย ในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งโจทก์นะครับเขา ให้ทนายความฟ้องตรงมา และศาลก็นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันนี้ นะครับถามว่าเราไปเนี่ยเราไปในฐานะจำเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ แต่เราไปนะครับเพื่อที่จะ ถามค้านหรือซักค้านพยานโจทก์ ให้ศาลเห็นว่าคดีโจทก์เนี่ยมันไม่มีมูลพอที่จะประทับรับฟ้อง ศาลก็จะได้ไม่ประทับรับฟ้องแล้วก็ยกฟ้องตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี้ซะ นะฮะพอยกฟ้องเสร็จ เขาก็หลุดพ้นไปเลยไม่ต้องเป็นจำเลยนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแม้ศาลจะยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย นะครับถ้าศาลยกฟ้องเนี่ยโจทก์เขาก็มีสิทธิอุทธรณ์ได้ นะครับก็มีสิทธิอุทธรณ์ได้นั่นก็เป็นเรื่องของการอุทธรณ์ว่ากันไป นะครับและก็ จะขอเล่าอีกนิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับคดีที่เราไปเนี่ย มันเป็นคดีที่ ฝ่ายจำเลยเนี่ยไปโพสต์ นะครับฝ่ายผู้ถูกฟ้องเนี่ยไปโพสต์ ใน เฟซบุ๊ก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องกรณี คนรักเก่า เลิกรากันไป นะฮะแล้วทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้ ก็เลยไปโพสต์เชิงตัดพ้ออย่างนี้แหละครับ นะฮะแล้วเขาก็เลยเอาตรงนี้เนี่ย มาฟ้อง ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะครับถูกฟ้องกันเยอะ ถามว่าหนักใจไหม ก็ไม่หนักใจเท่าไหร่นะครับก็มันมี หนทางของมันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามก่อนนะฮะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไง นะครับถามว่า คุณก็ต้องพยายามอธิบายให้ศาลท่านเห็นให้ได้นะว่า มันมีที่มาที่ไปมันมีมูลเหตุอย่างไรที่ คุณต้องมาโพสต์ในลักษณะนี้ นะครับ ถ้ามันชัดเจนจะปฏิเสธว่าไม่โพสต์ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ นะฮะถ้ามันชัดเจนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโพสต์ นะครับแต่ก็ต้องให้ศาล เห็นถึงที่มาที่ไปนะฮะว่า แล้วเพราะอะไรล่ะ มันถึงเกิด โพสต์ ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วมันก็จะเป็นเหตุ ที่ศาลจะนำมาพิจารณา ลงโทษ นะครับซึ่งอาจจะเป็นการลงโทษ สถานเบาแบบไหนก็ว่ากันต่อไป นะครับคดีนี้เดี๋ยวถ้ามีคำพิพากษาอะไรมาเมื่อไหร่เสร็จก็จะมาอัปเดตทีหลัง นะครับสรุปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับถามว่าเนี่ย เมื่อคุณเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ย มันจำเป็นไหมที่ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจเสมอไปคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ นี่คือสรุปให้ฟัง มันมีทางเลือก1โอเคครับคุณไปสถานีตำรวจใกล้บ้านไปแจ้งความร้องทุกข์แต่มันอาจจะ ล่าช้าหรือนานนิดนึงเพราะว่า คุณก็ต้องเข้าใจว่า พนักงานสอบสวนเขาเข้าเวรเนี่ยบางทีเนี่ย8ชั่วโมงบางที12ชั่วโมง มันไม่มีเฉพาะเรื่องเราเรื่องเดียวมันมีหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตามลำดับตามคิวมันก็อาจจะ นานนิดนึงล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดทางเลือกที่2คือ คุณก็สามารถที่จะไป ฟ้องตรงหรือเป็นราษฎรยื่นคำฟ้องเองได้ นะแต่ถามว่าจะให้ประชาชนไปยื่นคำฟ้องเองก็ลำบากอยู่ก็คือก็ให้ประชาชนหรือราษฎรเนี่ยปรึกษาทนายความและยื่นคำฟ้องโดยตรง นะครับแต่ถ้าเป็นราษฎรยื่นคำฟ้องโดยตรงก็บอกแล้วว่ามันจะมี ชั้นไต่สวนมูลฟ้องขึ้นมาก่อน ถ้าไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้วศาลประทับรับฟ้องมันก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีเหมือนกับพนักงานอัยการฟ้องเลย นะครับ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามี คลิปอะไรหรือว่ามีหัวข้ออะไรดีๆก็จะ มาทำการอัปโหลดกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ